สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับก็เตรียมเฮกันได้เลยนะครับเมื่อครม.เตรียมชงนายกนะครับแจกเงินเยียวยานะครับเป็นเงินสด 5,000 บาทนะครับเข้าบัญชีโดยตรงก็เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับว่าใครจะได้รับเงินในส่วนนี้กันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับรับชมแล้วนะครับเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ก็เตรียมเฮกันได้เลยนะครับเมื่อครม.เตรียมชงนายกนะครับแจกเงินเยียวยานะครับเป็นเงินสด 5,000 บาทเข้าบัญชีโดยตรงนะครับ นายกเผยครม.ทบทวนเยียวยาน้ำท่วมนะครับให้ถึงมือประชาชนอะไรจ่ายได้ก็ให้จ่ายไปก่อนนะครับยันรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพร้อมเตรียมงบ 2,000 ล้านนะครับสั่งมหาดไทยยึดโมเดลปี 54 จ่ายครอบครัวละ 5,000 บาทนะครับรัฐมนตรีนะครับ ชงเพิ่มเป็น 6-7,000 บาทนะครับพ่วงค่าครองชีพนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับให้สัมภาษณ์หลังการประชุมครม.ถึงมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยว่าตอนนี้มีความคืบหน้านะครับโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้นำมาทบทวนนะครับตั้งแต่ปี 2554 และปี 2562 ถึง 63 มาพิจารณาดูซึ่งตนได้เร่งรัดให้มีการจ่ายเยียวยาให้กับประชาชนนะครับในสิ่งที่ทำได้เร็วเพราะเข้าใจว่าเดือดร้อนนะครับด้านนายอนุชาบูรพชัยศรีนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับสั่งการในเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมโดยขอให้เร่งดำเนินการในเรื่องการระบายน้ำอย่างเร่งด่วนในการดูแลและช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับรวมถึงการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้ด้วยโดยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้รายงานในที่ประชุมครม.นะครับถึงภาพรวมของการช่วยเหลือในปัจจุบันนะครับ ทั้งนี้ในส่วนของน้ำท่วมตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนถึง 24 ตุลาคม 65 มีจำนวน 59 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะครับมีครัวเรือนได้รับผลกระทบกว่า 500,000 กว่าครัวเรือนนะครับซึ่งในปัจจุบัน ยังมีสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมขังหรือน้ำล้นตลิ่งอยู่ใน 26 จังหวัดนะครับแล้วก็มีครอบครัวได้รับผลกระทบกว่า 400,000 กว่าครัวเรือนนะครับและที่ผ่านมากระทรวงต่างๆได้จ่ายเงินช่วยเหลือไปบ้างแล้วนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับนายกสั่งการให้กระทรวงต่างๆนะครับและกระทรวงมหาดไทยไปหาแนวคิดในการช่วยเหลือนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับการเยียวยาโดยได้นำแนวทางการเยียวยาในปี 2554 นะครับครอบครัวละ 5,000 บาทนะครับแล้วก็ปี 2559 นะครับครัวเรือนละ 3,000 บาทมาเป็นแนวทางในการพิจารณาเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับนายกย้ำว่าขอให้เร่งดำเนินการจัดทำโดยอาจจะไม่ต้องรอให้น้ำลดแล้วค่อยพิจารณาดูแลนะครับอาจจะมีการพิจารณา โดยเร็วภายในสัปดาห์หน้าเพื่อให้ประชาชนมีความสบายใจว่ารัฐบาลนะครับกำลังเร่งดำเนินการในเรื่องที่เกี่ยวข้องในการเยียวยานะครับนอกจากนี้ผู้ที่ยังติดค้างอยู่ในบ้านนะครับหากมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องให้ความช่วยเหลือรวมถึงผู้ป่วยติดเตียงให้อุปกรณ์เทคโนโลยีที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลืออย่างทั่วถึงนะครับขณะที่นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับกล่าวเสริมว่า เรื่องการเยียวยานะครับก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์แต่ขณะนี้นะครับน้ำท่วมชาวบ้านไม่รู้จะทำยังไงอยากให้ช่วยค่าครองชีพก่อน โดยมีรัฐมนตรีหลายคนเห็นด้วยนะครับด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเสนอว่า หลักเกณฑ์เยียวยา 5,000 บาทนะครับเป็นหลักเกณฑ์เยียวยาเมื่อ 10 ปีก่อนตอนนี้ถ้าจะเพิ่มเป็น 6,000 7,000 บาทได้หรือไม่นะครับพลเอกประยุทธ์จึงกล่าวว่าสรุปว่าอะไรจ่ายได้ก็ให้จ่ายไปก่อนอย่างเงินเยียวยา 5,000 บาทโดยมีการเตรียมงบเอาไว้นะครับที่ 2,000 ล้านบาทถ้าจะเพิ่มเติมอะไรก็ค่อยว่ากันภายหลังนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเมื่อครม.เตรียมเสนอนายกรัฐมนตรีนะครับแจกเงินเยียวยาให้ครอบครัวที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็เป็นเงินสดครอบครัวละ 5,000 บาทนะครับแล้วก็มีลุ้นถึงรับ 6,000 ถึง 7,000 บาทด้วยนะครับยังไงก็นายกก็เร่งให้จ่ายเงินนะครับไม่ต้องรอให้น้ำลดยังไงถ้าท่านใดอยู่ในกลุ่มนี้ก็ลุ้นรับเงินกันได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารเงินเยียวยาล่าสุดนะครับที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ